สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่แพ็คแบบแพ็คฟอยล์นะครับ ก็นี่จะเป็นเรซินลิขสิทธิ์จากดิสนีย์ชิ้นแรกนะครับ ที่ผมเนี่ยได้ทำการสั่งมานะครับ นี่คือ Mickey Mouse นะครับผมก็เห็นแบบว่าสไตล์มันดูเท่ๆดีนะครับ แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่ worldwide นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ในจีนนะครับ ก็คือ Only China นะครับ ก็เลยสั่งมานะให้เพื่อนที่เป็นคนจีนนะครับเขาสั่งแล้วก็ส่งมาให้นะครับ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะในจีนนะครับ จะไม่มีในไทยหรือประเทศไหนเลยนะครับ จะมีแค่จีนที่เดียวนะครับ จากค่าย MGL นะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะกันดูนะครับ นี่เป็น ตัวแรกที่ผมได้ลองสั่งมานะครับ ซึ่งเป็นมิกกี้นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ายังเปิดมินนี่เมาส์อยู่นะครับ ก็คือเป็นตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับ ก็ผมก็ไม่เคยเก็บอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ว่าเห็นแบบว่างานมันน่ารักแล้วก็คลาสสิกนะครับ ผมก็เลย ลองนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า MGL นะครับทำออกมาสวยตรงปกหรือเปล่านะครับ ผมก็ใครที่เป็นสายดิสนีย์นะครับ ก็แนะนำให้ดูนะครับ ไปพร้อมๆกันเนาะ ไม่กล่องสวยยังอ่ะ เฮ้ย โอ้โห กล่องโคตรดี กล่องสวยมากนะครับ นี่เป็น Mickey and Friends นะครับ จากดิสนีย์นะครับ ก็คือน้ำหนักก็ค่อนข้างดีนะครับ แพ็กเกจสวยงามหรูหรามากนะครับ เหมือนซื้อกระเป๋ารองเท้าใหม่นะครับ นี่เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ชุบแต่ว่าก่อนเปิดนะครับ เรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับ อุ้ยทำไมมันกรุกกริกข้างใน MGL Toy นะครับ ถ้าทุกท่านแบบว่ายังไม่เห็นโลโก้ก็นี่ดูนะครับ เป็น MGL Toy นะครับ แล้วก็จะมีลายน้ำดิสนีย์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็น Made in China นะครับ แล้วก็มีโลโก้ดิสนีย์นะครับ ขอเปิดขึ้นมาอย่างนี้ก่อน โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย มีโปสการ์ดด้วยนะครับ นี่เป็นโปสการ์ดมิกกี้เมาส์นะครับ แบบนี่คือคอนเซปต์ของงานชุดนี้นะครับ เป็นมิกกี้เมาส์ปิดตานะครับ ผมก็จำเนื้อเรื่องของมิกกี้เมาส์ไม่ได้แล้วนะครับ นี่เนาะ ฟึบนะครับ แล้วก็เปิดออกมา แบบนี้ โอ้โห เป็นตัวมิกกี้ตรงนี้นะครับ โอ้โห หูหักด้วยนะครับ แจ็คพอตอีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับ ด้วยแพ็กเกจที่เขาแพ็คมาก็คือตัวงานนะครับ แล้วก็ ตัวงานแล้วก็ห่อสีฟอยล์มาเมื่อกี้นะครับ ก็ แตกนะครับ หูหัก ไม่เป็นไรอันนี้ผมเก็บเองนะครับ ไม่ได้ซีเรียสผมก็จะติดกาวนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าตัวงานนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมี ชุดนี้เนี่ยมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ซึ่งไอตัวที่ผมได้เนี่ยมันเป็นตัวเล็กนะครับ สั่งตัวเล็กมา อ๋อ มันเป็นหักข้างใน ไม่ได้หักข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะง่ายหน่อยต่อการติดกาวนะครับ นี่ ทุกคนไม่ต้องตกใจไปกับผมนะ ผมไม่ได้ซีเรียสจุดนี้นะครับ จริงๆกาวดินน้ำมัน แปะลงก็อยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ด้านใน โอ้ โอ้ อันนี้เสียวจริง อันนี้เสียวจริง โอเค ไอ้นี้เป็นหาง อุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่นี้เอง มีแค่ ตัว หาง แค่นั้น นี่ก็เป็นงานลิขสิทธิ์นะครับ แพ็กเกจก็ถือว่าแพ็กเกจดีนะ แต่ว่าก็ยังมีแตกหักอยู่นะครับ แพ็คโฟมเนี่ย แพ็คโฟมที่เป็นโฟมเกรดดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่พ้นเนื้อมือของ มนุษย์นะครับ โดยการโยนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดกาวดินน้ำมันลงไป เอาแน่นๆสักนิดนึง เป็นไง ไม่หลุดแล้ว แต่ก็ถ้าให้ดีก็ ควรที่จะต้องใส่ กาวร้อนนะครับ สำหรับหาง นี่ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นมิกกี้เมาส์นะครับที่เป็นแนวเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผิวจะไม่ได้เรียบนะ ผิวจะเป็นแบบเหมือนหั่น เวลาหั่นไอ้ มันฝรั่งใช่ไหมหั่นตัดไปเรื่อยแต่มันก็จะเป็นออกเป็นเหลี่ยมๆเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมปิดกล่องเลยแล้วกันนะครับสำหรับโปสการ์ดมิกกี้เมาส์นะครับ ก็น่าสนใจที่จะไว้ในตู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตู้ก็เดี๋ยววางไว้ก่อน แพ็กเกจสวยจริงๆนะครับ ต้องยอมรับว่าแพ็กเกจ งานชุดนี้สวยนะ ผมอาจจะสั่งตัวมินิเมาส์อีกสักตัวหนึ่งนะครับ มายืนเป็นเพื่อนกับมิกกี้นะครับ ตัวนี้ราคา pre น่าจะประมาณ ไม่เกิน 6,000 บาทนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ไม่น่าเกิน 6,000 นะครับสำหรับงานชุดนี้ก็เป็นเรซินที่ทำมาในแนวแบบคลาสสิก ซึ่งมันเป็นงานลิขสิทธิ์ด้วยราคามันก็เลยสูงนะครับ ถ้าเป็น custom ทั่วไปขนาดประมาณนี้น่าจะอยู่ไม่เกินที่ 2,000 บาทนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ด้วยแพ็กเกจอะไรด้วยมันก็เลยแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ ถามว่าผมชอบไหม ผมไม่เคยเก็บมิกกี้เมาส์ไง แต่ว่ามันก็เป็นตัวการ์ตูนคลาสสิกในวัยเด็กอีกตัวหนึ่งอ่ะที่ผมคิดว่าผมอยากจะมีไว้ในคอลเลกชันนะครับ ก็ประมาณนี้มันก็โอเคนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แล้วก็ดูคลาสสิกดีนะครับ มีไว้ในบ้านก็เป็น เฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะครับ ตกแต่งบ้านอีกหนึ่งชิ้นนะครับเอาไว้ในตู้ในโต๊ะอะไรอย่างนี้ก็น่ารักดี ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดแล้วก็มาสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไร let's go มาครับเดี๋ยวจะขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมรายละเอียดของ Mickey Mouse ตัวนี้นะครับเป็น Mickey and Friends จาก Disney นะครับผมก็นี่จะเป็นส่วนของเท้านะครับสีเหลืองเนาะ ก็เหลืองสวยงามนะครับแล้วก็ขาสีดำกางเกงแดงนะครับมีเหมือนใส่เอี้ยมเนาะแล้วก็มีจุดสีขาวแต่ว่าสีขาวเนี่ยเหมือนเลอะๆเหมือนเปื้อนนะแต่ว่าน่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาแหละเพราะผมเพิ่งแกะมาใหม่นะครับนี่ แล้วก็เป็นในส่วนของมิกกี้นะปิดตาคือตาน่ะมีนะไม่ใช่ไม่มีเห็นไหมดำๆเนี่ย แล้วก็เป็นหูนะครับก็จะประมาณนี้แหละตัวมิกกี้เมาส์นะครับผม ก็เป็นตัวที่ทำออกมาได้ดีนะมันก็แบบคอนเซปต์มันดูดิมันแบบเหมือนปาดๆอะเป็นเหลี่ยมๆอะไรเงี้ย เนี่ยครับด้านหลัง ก็เป็นคอนเซปต์ของเขาอะนะ ประมาณนี้ครับแล้วก็แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจเห็นไหมแพ็กเกจเป็นกล่องแบบอย่างดีเลยนะครับนี่เห็นไหม Mickey and Friends นะครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ Pop Sunday นะครับ นี่แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็น นี่ ค่ายนะครับ MGL Toy นะครับมี trademark ด้วย TM นะครับแล้วก็มีลายน้ำนะครับของ Disney อยู่ด้านล่างนะ Made in China Disney นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรายละเอียดเนาะของแพ็กเกจนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยเดี๋ยวนะมีหางด้วยนะ Mickey Mouse นะครับ นี่น่ารักกรุบกริบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคทุกท่านเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของงานชุดนี้ก็เป็นแบบอย่างที่บอกนะมันเหมือนกับอะไรตัดเหลี่ยมๆมันก็เป็นงานที่คลาสสิกดีถามว่า ส่วนตัวชอบไหมนะครับก็เต็ม10เนี่ยผมให้ไป8แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าเรื่องสีเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมอยากให้สีมันสดกว่านี้แต่ว่าคอนเซปต์สวยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าสีสดกว่านี้แบบกางเกงแดงกว่านี้ รองเท้าเหลืองกว่านี้แล้วก็ตัวสีดำเนี่ยมันแล้วก็สีตรงสีขาวเนี่ยมันไม่ออกค้ำๆเหมือนกับแบบว่ามันเหมือนสกปรกอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นอาจจะเป็นคอนเซปต์ของเขาแหละนะครับมันก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็ให้ไป8เต็ม10แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับของ MGL เนาะก็ คิดอยู่ว่าจะสั่งมินิเมาส์ดีไหมเพราะว่ามีมิกกี้แล้วนะครับก็ ในใจไม่อยากสั่งแต่ว่า ด้วยความจำเป็นที่แบบมันไม่มีเพื่อนไงมันก็คงจะต้องเรียก เพื่อนมาสักตัวหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับจะเปิดช่วงนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยเปิดโดนัลด์ดักอยู่นะครับใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์นะครับ Facebook ลิงก์เว็บไซต์นะครับจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็เข้าไปกดดูกดสั่งซื้อแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปเพื่อนๆดูนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ